ครับวันนี้จะมาส่งงานครับ ส่งงาน กระบอกแรกเป็นปืนศูนย์ครับ กำคอร่องนิ้วครับไม้ประดู่ ประดู่ลายครับตัวนี้ ชักอยู่ที่เจ็ดสิบครับ เป็นปีกห้าสิบห้าครับดำไดสีครับ ใส่ข้อปีกให้ด้วยครับ ไม้ประดู่ครับ กำคอร่องนิ้วครับ ประดู่แดงครับ แบบนี้ก็ ห้าพันห้าร้อย ครับรวมส่งอุปกรณ์พร้อมยิง แต่ว่าถ้าเป็นปีกสีก็เพิ่มอีกเก้าร้อยครับ ปีกสีไดสี แถมอุปกรณ์พร้อมยิงครับ ลูกดอกสามลูกหัวพอก ยางสองเส้น กระบอกสาย พี อี ครับ ตัวนี้ก็เป็นปืนศูนย์ครับกำคอครับ แกะลาย checker ครับ ตัวนี้เป็นปีกห้าสิบครับ <coughs> แกะ checker สองฝั่งครับ ตัวนี้เป็นกำคอครับ กำคอเป็นราง รางตัวนี้เป็นรางทำสีดำครับเบาครับตัวนี้ครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ครับรวมส่งอุปกรณ์พร้อมยิงครับไก่เซฟนกครับ ตัวนี้ปีกค้างคาวสี่สิบห้าเซนครับเลือกได้ครับ ห้าสิบเซนหรือสี่สิบห้าเซนครับ สองพันเก้าร้อย ครับตัวนี้ครับ รวมส่งอุปกรณ์พร้อมยิง ตัวนี้เป็นกำคอครับกำคอมินิ รางยาวเมตรสิบครับปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอก ตัวนี้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ครับรวมส่งอุปกรณ์พร้อมยิง แกะลาย checker ครับ โก่งไกก็สแตนเลสครับ ทำสีเงาครับชุดนี้ ตัวนี้เป็นมะลิดครับรางกลมครับ รางกลมมะลิดปีกค้างคาวห้าสิบเซนครับ ท้ายไม้มะลิด ตัวนี้จะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย ครับรวมส่งอุปกรณ์พร้อมยิงครับ ส่งมือสอดครับ ไม้มะลิด ตัวนี้จะเป็นงานยิงหนูครับ งานยิงหนูยาวแปดสิบเซนครับ ไกเป็นไกเซฟครับ ตัวนี้อยู่ที่พันสี่ครับรวมส่งอุปกรณ์พร้อมยิงครับ งานยิงหนูยิงกบยิง
ไม่เปิดให้
ปลาเล็กๆได้ครับตามห้วยตาม ครับสนใจก็สั่งทำได้ครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ เก้า ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างน้อยด้วยครับขอบคุณครับ